หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมาย
เชิญครับ ที่นี่เป็นเซฟเฮาส์ที่สารวัตรเตรียมไว้พวกคุณ พวกคุณพักกันที่นี่นะ ผมรับรองความปลอดภัย และนี่คือหมู่พง ที่จะคอยดูแลความเรียบร้อยให้กับคุณ
งั้นฉันขอโทรบอกป้าได้ไหมคะว่าฉันอยู่ที่นี่อะค่ะ
ผมว่าช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งติดต่อใครเลย มันไม่ปลอดภัยกับคุณนะ โดยเฉพาะกับนายยอดชาย คุณควรจะเลิกติดต่อเขาได้แล้ว
ทำไมหมวดพูดอย่างนี้ล่ะคะ
นี่คุณจะไปช่วยมันทำไมเนี่ยผมเกือบจะจัดการมันได้อยู่แล้วเชียว ช่วยบ้าอะไรล่ะแกเกิดจะยิงพลาดโดนฉันอยู่แล้วนะจะโดนฉันทำไมทำไงฮะ นี่แกไม่ต้องพูดมากเลยนะรีบตามไปจัดการมันเลยไป
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด ของโรงแรมที่เกิดเหตุในวันนี้ ทีนี้คุณเชื่อหรือยังล่ะ ว่านายยอดชาย มีส่วนรู้เห็นในคดีนี้ อดทนอีกนิดนะสมหวัง ทางเราคงจะจับตัวคนร้ายได้ในเร็วนี้ คดีปิดเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็จะเป็นอิสระทันที
เอาเฮ้ย รดน้ำดีๆโอ้โหไอ้นี่
สำลีปล่อยไฟเนาพ่อกลับมาแล้ว
พ่อวันนี้โอ้
ยนี่พ่อรู้ป่ะฉันเป็นห่วงพ่อนะแย่ดูนี่โอ้โหพ่อ
ดีใจจังเลยที่พ่อมาค่ะ
นี่ต่อไปนี้พ่อต้องรักษาสุขภาพให้ดีนะพ่อนะ
ค่อยๆเดินนะจ๊ะพ่อจ๋า
ทีหลังนะ
พ่อกินนมยัง
คิดมากนะถ้าพ่อคิดมากอะพ่อก็ต้องเข้าโรงพยาบาลแบบ
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปเครียดพูดจังเลย
อย่าไปเครียดนะพ่อเครียดเมื่อไหร่นะพ่อ
เงียบนะสินะแม่ ข้าอยากจะอยู่คนเดียว
พ่อเป็นไรดูสิเนี่ยคนเป็นห่วงก็โกรธดู
เอ็งอยากรู้ไหมล่ะ
อยากดิ
ไปถามเขาดิ
โอ้โหเดี๋ยวก็ก้านคอเลยนี่ยุให้ไปโดนด่า
เลิกกัดกันได้ละเลิกกัดกันได้ละ
คนไม่ใช่นกหงส์หยก
โจ พ่อจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมสิ ฉันน่ะเป็นห่วงอ่ะ
ฉันว่าก็จนกว่า สมหวังเปลี่ยนใจจะกลับมานะไอ้โรคแบบนี้ก็หายไปเองอะ ฉันน่ะรู้นิสัยพ่อ
เป็นห่วงแก
สวัสดีค่ะหมวด สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างสมหวัง คุณพออยู่ได้นะ
ได้ค่ะสบายมาก หมวดคะ ที่วงเป็นไงบ้างอะคะ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะหมวด ที่วงมีปัญหาอะไรเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีอะไรครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวผมเอาของไปเก็บในครัวก่อนแล้วกัน
ที่วงมีปัญหาอะไรเหรอคะหมวด
ทำไมจ่าถึงคิดอย่างนั้นล่ะ
ก็ตอนที่สมหวังถามมาหมวดสีหน้าเจือนๆแสดงว่าที่วงต้องมีปัญหาอะไรแน่
ไม่มีอะไรหรอก
ๆบอกฉันมาเถอะค่ะฉันไม่บอกสมหวังหรอก
อาชูเข้าโรงพยาบาลนะ
ฮะพ่อเข้าโรงพยาบาล
เบาๆหน่อยสิคุณ
ค่ะเราพ่อเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ก็ โรคหัวใจกำเริบอะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ อาชูดีขึ้นแล้วออกจากโรงพยาบาลวันนี้แหละ และที่สำคัญนะ ห้ามให้สมหวังรู้เรื่องนี้เป็นอันขาดเข้าใจไหม
ค่ะ
พ่อจ๋าพ่อ พ่อทานข้าวหน่อยนะวันนี้ฉันทำของโปรดให้พ่อเลยล่ะ
ใช่จ้ามา เดี๋ยวฉันป้อนให้นะพ่อนะ ของอร่อยเลยแหละ
ใช่แล้วสุดฝีมือเลย
ข้าไม่กินข้าไม่หิว
พ่อต้องกินนะพ่อต้องกินหน่อยนะพ่อไม่สบายพ่อกินข้าวแล้วพ่อก็จะได้กินยาไง
สักคำนะพ่อนะ
ข้าบอกแล้วไงข้าไม่กินก็ไม่กินสิ
อย่าดื้อสิพ่อ ทานข้าวหน่อยนะ มาเดี๋ยวผมป้อนเอง มาพ่อ นี่ ข้าวต้มที่พ่อชอบเลยนะมา ทานหน่อยนะเดี๋ยวโรคเก่ากำเริบอีก
ดี มันจะได้ตายๆออกไปซะเลย
ว้ายพ่อจ๋า พูดอย่างนี้ได้ไงสิไม่เอาไม่พูดนะไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ใช่พ่ออย่าพูดแบบนี้นะพูดแบบนี้ไม่ดีเลยอ่ะคนฟังก็ไม่สบายใจไปด้วยอ่ะ
ใช่สิ
สายฟ้า ไปขอร้องนางสมหวังให้กลับมาหน่อยสิลูก เพื่อมันจะเปลี่ยนใจนะลูก
พ่อไม่เห็นหรือไง ตอนนี้เขาไป เขาไม่เหลือเยื่อใยให้เราสักนิดเลยนะพ่อ แล้วพ่อจะให้ผมไม่ง้อเขาอีกเหรอ
ถ้าเองไม่ง้อ แล้วเองจะทำยังไงฮะสายฟ้า นี่ เอ็งอย่าถือทิฐิไปหน่อยเลยนะ ฮะ การที่ไปง้อนางสมหวังเนี่ย มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยสักหน่อยหนึ่ง อีกนิดเดียวเท่านั้น วงของเราก็จะถึงฝันแล้วจะให้เรื่องแค่เนี้ย มันมาทำลายความฝันเหรอ ที่พ่อทำทุกวันเนี่ย ก็เพื่อรอวันนี้อีกแค่เอื้อมเดียวลูก มันก็จะสำเร็จแล้ว สายฟ้า เอ็งช่วยไปตามนางสมหวังกลับมาทีเถอะนะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะ มันก็จะดำเนินการต่อไปเหมือนเดิม วงเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพลงลูกทุ่งที่พ่อรัก มันก็ยังจะอยู่ต่อไปนะลูกนะ สายฟ้า นะลูก สายฟ้า ช่วยพ่อนะลูกนะ
พี่สายฟ้าครับ มีคนมาหาพ่อครับพี่
ใครไว้บัส
อีก7 คันไหวนะ โอเคครับเดี๋ยวเพิ่มโอเต็มที่เลยวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวก็ไปละแวกนี้ครับไม่ไกลมากครับอีก7 คัน <laughs> สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหาพ่อเหรอครับ มีธุระอะไรเปล่าครับพอดีว่าพ่อไม่ค่อยสบายครับนอนอยู่ในบ้าน
ผมเอารถที่คุณชูชนะสั่งไว้เอามาส่งอะครับ
รถอะไรครับ
ก็รถตู้2 คันนี่ไงครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับเข้าใจผิดหรือเปล่าครับ เราไม่ได้สั่งรถอะไรเลยนะครับ
<laughs> ไม่เข้าใจผิดเลยครับ ชื่อและที่อยู่เนี่ยก็ตรงกับใบจองและนี่คือใบเสร็จค่ารถครับ คุณอาชูชนะจ่ายไปหมดแล้วครับคุณแค่เซ็นรับอย่างเดียวครับ
โหพี่สายฟ้าคิดอะไรมาก นี่เรากำลังจะมีรถตู้ใหม่ป้ายแดงนั่งกันแล้วนะครับพี่ ทีหลังจะได้ไม่ต้องนั่งเบียดๆไงครับพี่ แถมซื้อทีซื้อ2 คัน โอ้โห พ่อในใจป้ำจริงเลยพี่ สุดยอด
จ่ายเงินหมดแล้วด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
2.5 ล้าน
ครับ